พี่เชาชอบพกถุงน่องใส่ตะกร้า
อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่แล้วพ่อไม่มี
นอกจากข่ายไม่มี
อืม
พ่อไม่มีอะไรพิเศษเลย
ไม่พกไม่ชอบ
เอาเป็นของทางนั้นเลย
ของพี่ป๋องไม่พกไปเพราะพี่ป๋องเนี่ยใส่หัวไปด้วยเลยเอาถุงน่องใส่หัวไปอย่างนี้เลยแล้วก็เจาะตามาแล้ว นี่มาแล้วป๋องมาแล้ว แล้วก็เปิดนะพี่หล่อไหมน้อง พี่หล่อไหมน้อง
แต่แต่
นี่
เมืองนั้นแล้วทุกวันนี้คนทั้งประเทศก็เจอกูก็แซวเนี่ย
พี่หล่อไหมน้อง แล้วต้องการอะไรรู้ไหมที่ฉันต้องการรู้ไหมต้องการคำเดียวผู้หญิงเนี่ย
รอค่ะ
พี่หล่อมากค่ะแล้วก็จะตอบว่าไงเออก็เท่านั้นแหละนี่ นี่เขาเลยได้ยินมากับหู
คุณนึกว่าเชื่อไหมฮะเวลาเขาอำเรื่อง
นี่
เชื่อได้
สิ่งที่มันพูดอะโกหกทั้งนั้นไอ้ที่มันมาพูดเนี่ยเรือจ้องเรือจ้างนะผมสอนมันบิดซ้ายบิดขวาหันนะมันโกหกทั้งนั้นแต่ไอ้สิ่งที่พี่พูดเนี่ยคือเรื่องจริง
โอ้ยหนูฟ้าผ่ามันก็ตาย
โอ้ยแบบนี้กูตายไปแล้วล่ะ นี่นี่ถ้าเราทำไอ้เรื่องเซ็กมาเยอะๆเนี่ยบอกเลย ถ้าฟังคนนี้เต็มๆนะ
เต็ม
แต่ยิ่งกว่าที่ได้ยินในรายการเนี่ย
แต่ติช่าเนี่ยกระซิบแล้วอยากเชิญคุณหนุ่มกรรชัยไป
เออคุณกล้าไปไหมคุณกล้าไปกับติชาไหม
อ่า
อันน่ะ
อัตตา
สักครั้งอะ
พี่เมียพี่เด็กน้อย